สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำสลัดงาสไตล์ญี่ปุ่นกันค่ะ สูตรนี้มีความอร่อยเข้มข้นเหมาะกับคนรักสุขภาพเลยนะคะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการนำงาขาวไปคั่วก่อนนะคะ สำหรับงาขาวมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเลยนะคะ เพราะในงาขาวมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูง ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน และเหมาะมากสำหรับคนที่หลับยาก วันนี้เราจะใช้งาขาว 3 ช้อนโต๊ะค่ะนำไปคั่วให้หอมเลยนะคะ และการคั่วงาก็ควรจะใช้ไฟค่อนข้างอ่อนค่ะ สังเกตดูว่าเมื่อเราคั่วไปเรื่อยๆ จะมีน้ำมันเคลือบอยู่บนงาค่ะ พอคั่วจนได้สีเหลืองเสมอกันแบบนี้แล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ ยกลงจากเตาแล้วถ่ายเทใส่ภาชนะ เพราะถ้าเราทิ้งไว้ในกระทะอาจทำให้งาไหม้ได้ ต่อไปเราจะนำงามาบดค่ะ ซึ่งจะบดงาให้ละเอียดไปเลย หรือจะหลงเหลือให้มีเม็ดงาอยู่ก็ได้ตามชอบเลยค่ะสำหรับเครื่องบดแบบนี้ใช้ง่ายและสะดวกมากๆด้วยนะคะ เหมาะสำหรับการปั่นปริมาณน้อย ตอนนี้ก็ปั่นเสร็จแล้วลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ และอันนี้ก็ยังมีเม็ดงาหลงเหลืออยู่ ซึ่งถ้าชอบละเอียดกว่านี้ก็บดต่อได้อีกค่ะ ต่อไปเรามาผสมกันเลยค่ะ ใช้น้ำตาลทราย 2 ช้อนชา ซึ่งสามารถใช้เป็นน้ำผึ้งแทนก็ได้นะคะ ใช้มายองเนส 2 ช้อนโต๊ะ มายองเนสก็จะช่วยทำให้น้ำสลัดมีความเข้มข้น การใช้มายองเนสก็เป็นวิธีลัด ซึ่งถ้าเราตีน้ำสลัดเองก็จะใช้ไข่แดงและน้ำมันทำให้เสียเวลาจึงใช้มายองเนสแทน และส่วนผสมต่อไปเราจะใส่น้ำส้มสายชูค่ะ ใช้น้ำส้มสายชู 2 ช้อนโต๊ะสำหรับอันนี้เป็นน้ำส้มสายชูข้าว และถ้าไม่มีก็ใช้น้ำส้มสายชูกลั่น หรือ apple cider ก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นโชยุค่ะ หรือซีอิ๊วญี่ปุ่น จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ และถ้ามีมิรินก็ใส่ลงไปครึ่งช้อนชา มิรินก็จะออกรสหวานๆ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ และเพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงาค่ะ ใช้น้ำมันงา 1 ช้อนชา ใส่ส่วนผสมครบหมดแล้วก็คนผสมให้เข้ากันได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้จะใช้เครื่องปั่นมาช่วยปั่นให้เข้ากันก็ได้นะคะ ระหว่างนี้ก็ชิมรสชาติดูได้ค่ะ ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ น้ำสลัดงาก็จะมีความหอมของงา รสชาติอมเปรี้ยวอมหวาน สูตรนี้ไม่ต้องใส่เกลือค่ะ เพราะมีความเค็มจากโชยุแล้ว ชิมรสถ้าอร่อยแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมนูสำหรับคนรักสุขภาพ น้ำสลัดงาสไตล์ญี่ปุ่น สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม MadamJane ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ